แม่เอ๋ เคลื่อนไหวอีกครั้ง วงการบันเทิงแฟนๆเห็นแบบนี้อยู่เฉยไม่ได้ หลังจากที่วงการบันเทิงไทยสูญเสียนักแสดงตลกอาวุโส น้าค่อม ชวนชื่น หลังจากติดเชื้อโควิด-19 จนกระทั่งอาการของน้าค่อมเริ่มทรุดลง เข้า ICU และทรุดลงเรื่อยๆสุดท้ายยื้อไม่ไหว เสียชีวิตลงในวันที่ 30 เมษายน 64 ที่ผ่านมา แม่เอ๋ ปรีดากุล ภรรยาน้าค่อม ได้เคลื่อนไหวอินสตาแกรมอีกครั้งถึงสามี โพสต์ภาพครอบครัวร่วมเฟรมหลานๆพร้อมระบุแคปชั่น ไม่มีวันไหนที่ไม่คิดถึง เห็นแบบนี้หลายคนต่างเข้ามาให้กำลังใจแม่เอ๋จำนวนมาก ทางทีมงานที่นี่ .com ขอส่งกำลังใจให้แม่เอ๋และครอบครัวนะคะ